คุณพ่อสุดภูมิใจโพสต์อวดลูกชายขยันอ่านหนังสือตั้งใจเรียนชาวเน็ตมองอีกมุมบรรยากาศดูอึดอัดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของคุณพ่อชาวจีนคนหนึ่งค่ะที่เขาโพสต์ภาพห้องของลูกชายวัยรุ่นพร้อมเล่าด้วยความภูมิใจว่าลูกชายไม่ปิดประตูห้องและยอมให้พ่อถ่ายภาพขณะตั้งใจเรียนซึ่งคุณพ่อมองว่านี่คือสัญญาณของเด็กที่เข้าใจโลกแตกต่างจากวัยรุ่นทั่วไปที่มักจะเก็บตัวอยู่คนเดียวและยังแชร์เคล็ดลับการเลี้ยงลูกว่าต้องเคารพตัวตนของลูกและร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกับลูกอย่างไรก็ตามภาพดังกล่าวกลับทำให้คุณพ่อโดนทัวร์ลงเมื่อชาวเน็ตจำนวนมากรู้สึกถึงบรรยากาศที่อึดอัดโดยเฉพาะภาพกำแพงด้านหลังที่เต็มไปด้วยใบประกาศนียบัตรหลายคนมองว่านั่นสะท้อนถึงแรงกดดันมากกว่าความอบอุ่นเหมือนว่าเด็กถูกเฝ้ามองตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนเรียนก็ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าการมองดูกำแพงที่เต็มไปด้วยใบประกาศนียบัตรทำให้ฉันรู้สึกกลัวเหมือนความสำเร็จกลายเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างพ่อแม่กับลูกกระแสตอบรับที่หลากหลายทำให้คุณพ่อรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์พร้อมโต้กลับว่าผมแค่มองว่านี่เป็นบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่นทำไมคนถึงคิดมากกันนักด้านผู้เชี่ยวชาญเผยว่าแต่ละครอบครัวมีวิธีเลี้ยงดูลูกที่แตกต่างกันและสิ่งสำคัญที่สุดคือการเคารพความรู้สึกของเด็กมีเด็กบางคนที่ชอบเปิดประตูห้องนอนของตนเองแต่ก็มีเด็กบางคนที่มองว่าเป็นการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวบางครั้งสิ่งที่พ่อแม่เรียกว่าความห่วงใยกลับกลายเป็นแรงกดดันในสายตาของลูกๆก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ